สวัสดีค่ะ คุณครูสีใสสอนวิทย์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีในการเรียนค่ะ บนเว็บไซต์ค่ะ www.krusri.com นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเรียนก็ง่ายนิดเดียวเองนะคะ เมื่อเราสมัครเรียนแล้วนะคะ เราก็จะได้โค้ดนะคะในการแลกคอร์สค่ะ ยกตัวอย่างโค้ดก็คือโค้ดนี้นะคะ คุณครูจะส่งให้หลังจากที่สมัครเรียนเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะพอเราได้โค้ดแล้วใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปสมัครเรียนได้เลยค่ะ เวลาที่เราจะเข้าเรียนนะคะ ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ใช้ Google Chrome นะคะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้าให้ใช้เป็นแอป Google Chrome ก็ได้ หรือจะเป็นแอปโทรศัพท์ที่เป็นอินเทอร์เน็ตที่มากับเครื่องก็ได้ เช่นถ้าเป็น iOS ก็จะเป็น Safari นะคะ แต่ถ้าเป็น Android ก็จะเป็นแอปอินเทอร์เน็ตนะคะที่ติดมาอยู่แล้วนะคะ วิธีการค่ะเราพิมพ์นะคะ เว็บครูสีสวย .com นะคะ โดย www ค่ะ .krusri.com ค่ะ com เนาะแล้วก็กด enter ค่ะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บจะเข้าสู่หน้านี้นะคะ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ล็อกอินได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ ให้กดตรงที่เข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็มาสมัครสมาชิกตรงมุมขวาตรงนี้นะคะ ก็กดสมัครสมาชิกเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากรอกอีเมลนะคะของเรานะคะ แล้วก็ password นะคะกรอก2รอบนะคะ เพื่อเป็นการยืนยัน password แล้วก็จำให้ดีนะคะว่าใช้อีเมลกับ password อะไรค่ะ กรอกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีข้อมูลบางอย่างนะคะ ให้กรอกให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะใช้ยืนยันนะคะ เวลาที่เราลืมรหัสผ่านนั่นเองค่ะ กรอกให้ครบเลยนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้ค่ะ โดยจะมีสังเกตก็คือจะมีรูปคนขึ้นมาตรงนี้นะคะ ให้เราเอาเมาส์มาชี้ค่ะ แล้วก็เลือกที่แลกโค้ดค่ะ เพื่อที่จะแลกโค้ดนั่นเองค่ะ ให้เราเอานำโค้ดที่คุณครูให้ในแชทหรือว่า ให้ในไลน์นะคะ มากรอกค่ะ อย่างเช่นครูให้โค้ดตัวนี้มานะคะ โค้ดที่ได้จะต่างกันนะ แล้วก็โค้ดเนี้ยจะเป็นโค้ดของคอร์สเรียน คือถ้าสมมติเรากรอกโค้ดลงไปแล้ว แล้วเราแลกใช้โค้ดแล้วเนี่ย มันจะนับอายุทันที สมมติว่าเราสมัคร 1 ปี เรากดโค้ดนี้ปุ๊บวันนี้ปุ๊บ มันก็จะจบวันนี้ในปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รีบเราก็อย่าเพิ่งเอาโค้ดเนี่ยมากรอกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราอยากเรียนแล้วเราก็กรอกโค้ดเลย ซึ่งการกรอกโค้ดนี้จะกรอกแค่ครั้งเดียวนะคะ คือครั้งแรกในการกรอกเรากรอกเสร็จปุ๊บนะคะเขาจะขึ้นว่าใช้โค้ดเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะคอร์สเรียนที่เราสมัครนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้เลยนะคะ วิธีการเรียนนะคะดูนะพอเข้ามาเสร็จปุ๊บในนี้นะคะ ก็จะมีระยะเวลาเหลือในการเรียนบอกอย่างเช่นเหลือ 11 เดือน 30 วันก็คือ 12 เดือนเนาะเหลือเวลาอีก 12 เดือนหรือว่า 1 ปีใช่ไหมคะเราสมัครคอร์ส1 ปีนะสมมติ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะตรงบริเวณนี้คือเอกสารประกอบการเรียนค่ะ เรากดเลยนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งมานะคะ พอวิ่งมาเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะโชว์เอกสารนะคะ ให้เรากด ดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ มันก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำตามขั้นตอนเรื่อยๆนะคะ มันก็จะวิ่งมาดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงที่ครูชี้เมาส์นะคะ จากนั้นค่ะพอโหลดเอกสารเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเริ่มเรียนได้เลย โดยที่เราก็เริ่มเรียนจาก 1.1 ไปก่อนนะคะ ก็กด แล้วก็กดเล่นวิดีโอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูปิดเสียงนิดนึงนะคะ สามารถที่จะ กรอได้ เคลื่อนที่ได้นะ เห็นไหมคะ จะเรียนตรงไหนก็ได้นะคะ ทีนี้พอเรียนเสร็จปุ๊บนะคะ เราสามารถติ๊กข้างด้านหลังได้ มันก็จะขึ้นเป็นความคืบหน้าจาก1/23 ถ้าเราติ๊กไปเรื่อยคือเราเรียนไปเรื่อยมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการบอกว่าอ่ะตอนนี้เนี่ยเราเรียนถึงตรงไหนแล้วนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้น คราวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามในบทเรียนนี้อ่ะสมมติสงสัยนะคะ เราสามารถที่จะกดแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ สามารถถามได้นะคะ สอบถามได้ว่าจะถามว่าอะไรนะคะ แล้วก็กดยืนยันในการส่ง ทีนี้คำถามก็จะมาอยู่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะ ครูก็จะ มีการแจ้งเตือนเข้ามาที่มือถือครูว่าแอบมีคนส่งข้อความมา แล้วครูก็จะมีการไปตอบนะคะครูก็จะมากดตอบกลับว่า อย่างนี้นะคะ อธิบายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการถามตอบในระบบเว็บไซต์สะดวกสบายมากเลยนะคะโอเคไหมคะจากนั้นนะคะเมื่ออันนี้คือแนะนำวิธีการเรียนเนาะก็จบแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ก็เรียนไปเรื่อยตามลำดับนะคะ ก็จะเรียงให้หมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อสมมติว่าเราในวันหลังนะคะ ที่เราจะเรียนวันนี้สมมติว่าเราเรียนเสร็จแล้วก็ออกจากระบบ ออกไว้นะคะ ทีนี้พอวันหลังมาที่จะเรียนนะคะ เราก็แค่พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ คือ KRU เนาะ sri.com ค่ะ .com ก็มา แล้วก็กดที่เข้าสู่ระบบเหมือนเดิมค่ะกรอกอีเมลเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่เรา ใช้ในครั้งแรกแล้วก็กดเข้าสู่ระบบอ่ะพอกดเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บมันก็จะมาเลยนะคะ ไม่ได้กรอกอะไรอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาที่รูปคนแล้วก็มาที่คอร์สเรียนของฉันค่ะ เพื่อเริ่มเรียนได้เลย ไม่ต้องกดแลกโค้ดอีกรอบหนึ่งนะคะแลกครั้งเดียวนะคะ ก็กดเข้าเรียนปกติได้เลยเห็นไหมคะโอเคนะคะ ก็ขอแนะนำคอร์สเรียนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนนะคะบ๊ายบายค่ะ